เนียนเดี๋ยวพี่
นั่งอยู่ตรงกลางเลยผมเป็นคนหา
What?
หนูเป็นคนหาว่ะ
What เดี๋ยวกูถามจริงใครจะไม่สงสัยไว้ของชิ้นเนี้ย โอ้โห จริงปะเนี่ย มึงเอาอะไรมาให้กูวะ
คืออะไรอ่ะ
แม่งเลย
บอกไม่ได้แต่โคตร
เอางี้คือคือถ้ามึงหาไม่เจออ่ะโอ้โห กูว่ามึง
ควักลูกตา
เรา
แล้วของกล้าคืออะไรวะเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยพี่เอกไปด้วย
เดี๋ยวแล้วกูต้องทำยังไงกับของชิ้นนี้เนี่ย
กับใครอ่ะ
เป็นกับพี่เป็นกับพี่
เนี่ยจัด
มันมันแบบมันเอียงตัวยังไงวะ
ผมเนียนยังไงวะเนี่ย
พี่คลิกขวาเพื่อฟีด
ไม่แบบเอาให้มันเอียงแบบเอียงแบบพาดพาดบ่าอะไรเงี้ยได้ปะ
เออผมไม่รู้เหมือนกัน
ผมแบบแย่จัด
โอ้ยอย่างงั้นมัน
พี่พี่พี่ลองกด เอฟ หนึ่ง ดูดิเผื่อ
เดี๋ยว
โอ้ว่ะ
กาแม่โคตร